สวัสดีครับ ลุงมีสันอยู่กรุงครับผม มื้อนี้สภาพพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาครับ หลังจากที่ รอคอยมาโดนครับพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อผมฝนสิตกครับตกเดือนนี้ครับพี่น้องครับ ได้นั่นได้ท่าเลย เอาปลามาปล่อยไว้พี่น้องครับ ปลาที่เฮาประวันเฮมาเลยครับพี่น้องเอามาปล่อยไว้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งบ่อปลาครับพี่น้อง บ่อปลาที่ เฮา ประวันแหมาได้ครับเฮาก็เลยเอาปลามาปล่อยเลยพี่น้องครับนี่ ปลาดุกปลานิ่นครับผม ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ลอยลอยโดงๆนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปวานแหมาจากแม่น้ำ เจ้าพระยาครับพี่น้องครับเอามาปล่อยครับผม เอาบรรยากาศตอนเช้าๆครับมาฝาก พี่ฝากน้องเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ครับผม บักหอยเชอรี่เฮาก็มีเด้อครับพี่น้อง ครับ ฟังเสียงครับ เสียงข้ากระห้องครับพี่น้อง อุทัยเทวีครับผม มีอยู่สองบ่อครับพี่น้องครับ เอาปลามาปล่อยไว้พอได้กินตอน หน้าแล้งนะครับพี่น้องครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับไข่บักหอยครับเต็มเลยครับพี่น้องครับผม เอาซุ่มไปให้เบิ่งไกลๆครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ไข่หอยเชอรี่ครับผม ปีนี้บักหอยเชอรี่ มีแต่ตัวน้อยหน่อยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันแรงหลายพี่น้องมันแรงดนครับ ครับผม แต่ว่าปลานี่เฮากับไปหว่านแหมาได้เฮาก็เอามาปล่อยครับพี่น้องครับเอามาปล่อยทิ้งไว้ อยู่ในบ่อเฮานี่ครับผม มาพี่น้องมาสิพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับผม โอ้พี่น้องเลย อยู่ในสวนเฮานี่ก็ของกินก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ กระถินริมรั้วเฮาก็หลายครับพี่น้องครับนี่เป็นป่าไปเลยพี่น้องครับนี่ นี่ครับผม กระถินริมรั้วเฮา ตอนนี้ก็อีกบ่อหนึ่งครับ มีอยู่สองบ่อเด้อพี่น้อง ครับผม นี่สวนคือเก่าเลยครับพี่น้องครับ พื้นที่นิดหน่อยแต่มีความหมายครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บ่อนี่บอกหอยหลายคักเด้อพี่น้องนี่ หอยเชอรี่ครับผม นี่ครับผมมีปลาอยู่ครับก็ปล่อยปล่อยไปพี่น้องปล่อยทิ้งไว้ครับ เอาได้กินตอนนาแรงเด้อพี่น้อง ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขามาชมเลยก็อย่าลืมด้วยพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพราะเป็น กำลังใจให้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ